กูดีใจนะ ที่มึงกลับมา
หลังจากวันนั้นน่ะ ที่จีนย้ายออกไป ผมกับพี่หนึ่งถูกพ่อส่งไปเรียนที่อเมริกา ผมเหงามากเลยนะ เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ สถานที่ใหม่
เรา มึงไม่ได้คบกับใครเลยเหรอ
ก็มีบ้างครับ แต่พอคบไปแล้วอ่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ทั้งที่ผมมีคนอยู่รอบตัวเต็มไปหมด แต่ก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ส่งรูปจีนกับพี่แจ๊บ ในงานวันเกิดป้ารันมาให้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นจีนอีกครั้ง ตอนนั้นจีนใส่ชุดนักศึกษา น่ารัก ตอนนั้น เรื่องในวัยเด็ก มันย้อนกลับมาในหัวผมเต็มไปหมด รวมถึงความรู้สึกที่ผมมีให้จีนด้วย หลังจากวันนั้น ผมทักหาพี่แจ๊บ ถามข่าวคราวของจีน แล้วตัดสินใจขอพ่อขอย้ายกลับมา
ไอ้พี่แจ๊บ
หลังจากที่ผมเจอจีนอีกครั้ง มันทำให้ผมรู้ว่า ไอ้ความรู้สึกเหงาที่ผมมีมาตลอดอะ มันเป็นเพราะจีนไม่ได้อยู่กับผม มันเกิดขึ้นหลังจากจีนจากผมไป คิดถึงมากนะครับ รู้ไหม ขอจูบได้ไหมครับ
หึ ตอนเนี้ยนะ